สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูโอนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของกวีน้อยร้อยเรียงคำนะคะ ซึ่งวันนี้ครูโอจะพานักเรียนนะคะ มาลองฝึกในการแต่งบทร้อยกรองกันนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปแต่งบทร้อยกรองของเรานะคะ เรามาอ่านบทร้อยกรองนี้ไปพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะ 11 บอกความใน 1 บาทไซส์ของพยางค์ วรรคหน้าอย่าเลือนลาง จำนวน 5 พาจดจำ 6 พยางค์ในวรรคหลัง ตามแบบตั้งเจ้าลองทำ สัมผัสตามชี้นำ โยงเส้นหมายให้เจ้าดู สุดท้ายของวรรคหนึ่ง สัมผัสตรึงสามนะหนู 6 5 โยงเป็นคู่ เร่งเรียนรู้ สร้างผลงาน เอ๊ะนักเรียนคะ นักเรียนพอจะรู้ไหมคะว่าบทร้อยกรองนี้ นักเรียนคิดว่ามันจะเป็นบทของอะไร เป็นบทประพันธ์แบบไหนนะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือกาพย์ยานี 11 นั่นเองนะคะ เรารู้ได้ยังไงล่ะ ก็เพราะว่ากาพย์ยานี 11 เนี่ยวรรคหน้าเนี่ยมี 5 คำใช่ไหมคะ และวรรคหลังก็มี 6 คำนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ลักษณะหรือฉันทลักษณ์ที่เราจำเป็นจะต้องรู้ในกาพย์ยานี 11 กันนะคะ กาพย์ยานี 11 1 บทนะคะ 1 บทเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4 วรรคนะคะ 1 บทนะคะ 1 บทเนี่ยมีทั้งหมด 4 วรรคนะ 1 บทนะคะ มี 4 วรรคนะคะ มี 4 วรรค คือวรรคที่ 1 วรรคที่ 2 วรรคที่ 3 แล้วก็วรรคที่ 4 นั่นเองค่ะ ซึ่งแถวแรกนะคะ แถวที่ 1 เนี่ย แถวที่ 1 เนี่ยนะ เราเรียกมันว่า บาทเอกค่ะนะคะ แถวที่ 1 นะคะ แถวนี้นะ เราเรียกว่าบาทเอกค่ะ ส่วนแถวที่ 2 นะคะ แถวที่ 2 เราเรียกว่าบาทโทนั่นเองนะคะ ทีนี้ทำไมคุณครูเอานี้มาเพิ่มล่ะคะ เพื่อให้เราได้รู้จักตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะคะ จำก่อนว่า 1 บทนะคะ 1 บทเนี่ยเนาะ เดี๋ยวคุณครูหาปากกาดีๆก่อนนะคะ 1 บทนะคะ 1 บทเนี่ยมีทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 4 วรรคด้วยกัน มีทั้งหมด 4 วรรคนะคะ และใน 1 บทเนี่ยนะคะ เราก็จะเรียกว่ามันมี 2 บาท มันมี 2 บาท คือบาทเอกกับบาทโทใช่ไหมคะ แล้วในนะคะ แล้วใน 1 บาทนะคะ ในบาทเอกในบาทเอกเนี่ย ในบาทเอกนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 วรรคนะคะ บาทเอกจะมี 2 วรรคนะคะ นั่นก็คือวรรคที่เท่าไหร่คะ วรรคที่ 1 กับวรรคที่ 2 นั่นเองนะคะ แล้วก็บาทโทเนี่ยนะคะ บาทโทจะเป็นวรรคที่เท่าไหร่คะ บาทโทจะเป็นวรรคที่ 3 กับวรรคที่ 4 นั่นเองเนาะพอจะเข้าใจนะคะ ทีนี้เรามาดูคำสัมผัสนะคะคำสัมผัสเนี่ยเขาบอกว่าวรรคที่1คำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ค่ะ มันจะไปสัมผัสนะคะกับคำที่ 3 ของวรรคที่ 2 ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าคำนี้เนี่ยมันออกเสียงตาคำสัมผัสเหมือนคำคล้องจองเลยค่ะ มันก็คำนี้มันก็ต้องเป็นอะไรคะ มันก็ต้องเป็นอะไรลูก มันก็ต้องออกเสียงสระอาเหมือนกัน อาจจะเป็นงา อาจจะเป็นขา เป็นนา แบบนี้ได้นะคะ ให้มันคล้องจองกันนั่นเองนะคะก็คือมีสระเหมือนกัน แล้วก็พยัญชนะท้ายเหมือนกัน หรือตัวสะกดเหมือนกันนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาดูค่ะ ต่อมาในวรรคที่2เนี่ยคำสุดท้ายของวรรคที่2นะคะ มันก็จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3 เหมือนกันค่ะ ถ้าคำสัมผัสก็คือต้องมีสระแล้วก็ตัวสะกดเนี่ยเหมือนกันนะคะคำสัมผัสนะคะคุณครูเขียนไว้ให้คำสัมผัสนะคะ จะต้องมีอะไรคะ จะต้องเป็นคำที่มีสระแล้วก็ตัวสะกดที่มันเหมือนกันนะคะ เหมือนกัน ต้องเหมือนกันด้วยนะคะ แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะนักเรียน และคำสุดท้ายนะคะ ของวรรคที่ 4 ค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่ 4 จะต้องไปสัมผัสกับคำที่คำสุดท้ายของบทถัดไปคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 อันนี้ก็คือวรรคที่ 2 เหมือนกัน วรรคที่ 2 เนี่ยของบทถัดไป อันนี้คือบทอีกบทหนึ่งนะคะ บทหนึ่งเนี่ยเราบอกแล้วว่ามันมีแค่ 4 วรรคเท่านั้น เพราะฉะนั้นที่เอามาเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่บทคะมันมีทั้งหมด 2 บท ซึ่งให้รู้ว่าคำสุดท้ายนะคะของวรรคที่4เนี่ยก็จะไปสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทถัดไป ซึ่งอันเนี้ยเราเรียกมันว่า คำสัมผัส ระหว่าง บท นะคะอันเนี้ยเราเรียกมันว่าคำสัมผัสระหว่างบท ส่วนอันนี้เราเรียกมันว่าคำสัมผัสนอก เราเรียกสัมผัสนอกนะคะ เราเรียกมันว่าสัมผัสนอกนะ พอจะเข้าใจแล้วนะคะ ทีนี้ เรามาฝึกโยงเส้นสัมผัสกันนะคะมาฝึกโยงเส้นสัมผัสกันค่ะนักเรียน กาบยานีลำนำ11 คำจำอย่าคลาย อันไหนสัมผัสกันนะคะที่ครูโอบอกว่าคำสุดท้าย ของวรรคที่1จะไปสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2วรรคหน้า5คำหมาย ก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่2ก็จะมาสัมผัสกับคำ สุดท้ายของวรรคที่3เก่งมากค่ะ วรรคหลัง6ยกแสดง นะคะ คารุละหุนั้น ไม่สำคัญอย่าระแวง คำว่าแสดงกับระแวงก็จะเป็นคำสัมผัสแบบไหนลูก เราเรียกว่ามันสัมผัสระหว่างบทถูกต้องค่ะ คำว่านั้นก็จะไปสัมผัสกับคำว่า คัน นะถูกต้อง แวงก็จะไปสัมผัสกับคำว่า แจงสัมผัสต้องจัดแจงเห็นไหมคะ ให้ถูกต้องตามวิธี แล้วมาดูมันสัมผัสกันยังไงนะคะ คำว่านำกับคำว่าคำเห็นไหมลูก นำกับคำเนี่ยมันมีสระตัวเดียวกันคือสระ อำ ถูกไหมคะต่อมาคำว่าคายกับคำว่าหมาย ก็มีสระตัวเดียวกันคือสระอาและก็มี ตัวสะกดเหมือนกันคืออยู่ในมาตราแม่ เกยถูกต้อง นะคะถูกต้องนะแสดงกับ แวงนะคะแสดงกับแวงเนี่ย มันก็เป็นคำสัมผัสกันเพราะมีสระแอเหมือนกันค่ะ และก็อยู่ในมาตราตัวสะกดตัวเดียวกันนั่นก็คือแม่ กงนั่นเอง นั้นกับคันเช่นกันค่ะมีสระตัวเดียวกันคือสระอะนะคะแล้วก็มีตัวสะกดท้ายตัวเดียวกันก็คืออยู่ในมาตราแม่กลนั่นเอง นะคะแวงกับแจงเช่นกันค่ะสระแอเหมือนกันนะคะแล้วก็มีงองูก็คือแม่กงเหมือนกันอันนี้เราจึงเรียกว่าโยงคำสัมผัสที่ถูกต้อง เนาะแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมของวันนี้กันนะคะ กิจกรรมวันนี้คุณครูให้นักเรียนนะคะนำคำที่คุณครูเนี่ยกำหนดให้ค่ะนักเรียน นำคำที่คุณครูเนี่ยกำหนดให้นะคะกำหนดให้ เรียบเรียงบทร้อยกรองนะคะให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์นะโดยเอามาเติม อย่างเช่นข้อแรกนะคะโหมีให้คำว่า รองสร้างแล้วก็ปกครอง กรุงเทพ ดุจเมืองจุดๆดุจเทพจุดๆขออภัยค่ะ เมืองศูนย์กลาง การจุดๆวัดวังงามเรืองจุดๆเมืองหลวงของประเทศไทย เราจะเอามาทำอะไร ยกตัวอย่างนะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง หนูเห็นคำว่ากลางคำที่3ใช่ไหมคะคือคำว่ากลาง แสดงเป็นสระอากับงองูแล้วก็หาเลยค่ะ อันไหนล่ะ คำว่าสร้าง เราก็จะได้คำว่า สร้างนั่นเองนะคะ เราก็จะได้คำว่าสร้างเห็นไหม เท่านี้เองง่ายนิดเดียวนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะข้อที่2โหให้คำว่าร้อนแรงแกงแล้วก็แก้ตา มัสมั่นแกงจุดๆหอมเยี่ยรารสจุดๆชายใดได้กลืนแกงจุดๆแรงอยากให้ใฝ่ฝันหา เราก็เอาคำเหล่านี้มาเติมให้มันสัมผัสแล้วก็คล้องจองกันนะคะ มีให้ทั้งหมด2ข้อด้วยกันให้นักเรียนทำวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ